กราบสวัสดีสวัสดีน้องชมนะครับอยู่กับช่องไม่มีสาระเช่นเคย วันนี้อยู่ไอ้ของน้องจอยจุยจุยเช่นเคยนะครับไอ้นี่มันเกือบจะขึ้นมาสเตอร์เรียบร้อยแล้ว เดี๋ยววันนี้เราจะพาน้องคนนี้ขึ้นมาสเตอร์เลยนะครับผมเฮ้ย มาดูไฮลงไฮไลท์กันนะครับผมว่าช่องไม่มีสาระจะพาน้องเขาขึ้นมาสเตอร์โดยการมีไฮไลท์อะไรบ้างนะครับผมเออไฮลงไฮไลท์มาดูกันนะครับผมเฮ้ย โอกาสทั้งทีนะ ความรู้สึกจากช่องไม่มีสาระที่เล่นมาสามปีกว่าๆนะครับ กำเขาเรียกว่าอะไร เกี่ยวข้ามเกี่ยวระหว่างเกือบจะขึ้นมาสเตอร์แต้มประมาณนี้นะครับ มันจะเจอตึงมากๆนะครับผมอันนี้ไม่รู้นะความรู้สึกส่วนตัวนะครับ ระหว่างประมาณแต้ม หกพัน ถึง หกพันสามร้อย อะไรประมาณนี้นะครับมันจะเจอตึงมากๆนะ เพราะว่าแบบมันเหมือนเป็นการทดสอบว่าเราพร้อมที่จะขึ้นมาสเตอร์ได้หรือยังเออแต่พอหลังขึ้นมาสเตอร์เรียบร้อยมันก็เจอไก่เหมือนเดิมแหละเออประมาณนั้นแหละ มาดูกันนะครับช่องไม่มีสาระจะทำได้หรือเปล่านะครับกับการเจอตึงๆนะครับเออไปไปดูไฮไลท์กันเลยนะครับผมขออนุญาตดูชุดก่อนของมีประมาณเดิมนะเออถ้าตามจากคลิปที่แล้วไปไปดูไฮไลท์กันเลย บวกสี่สิบสาม บวกยี่สิบห้าหัวแตกล่วง ไอ้หัวแตก หัวแตก หัวแตก เฮ้ย ไอ้หัวแตกเลยดิมาดิมาดิหลังลุดหลังลุดมาดิโอ้ยโดนลัด หัวแตกแดงแดงครับผม มามาดิแดง ล่วงแดงแดง มาดิแดงแดงโอ้ยเนี่ย ไม่ได้กดข้ามข้ามสักหน่อยพลาดเลยว่ะ มาดิอุ้ยซองซองดำ มาดิ ล่วงล่วง มาดิ ยิงขายิงขาไปดิล่วง เฮ้ย ล่วงหนึ่ง หัวแตก เฮ้ยหัวแตกไปดิ ปาระเบิดไปกินเอาในหน้าไปกินขำตัวเองเงี้ยแหละอยู่ในนั้นแหละไอ้ เอาไปกินเฮ้ยไปทำไมครับหัวแตกเฮ้ยสวัสดีครับหัวแตก มาดิหัวแตก หัวแตกล่วงเอานั้นอ่ะเอาเอ้ยหัวแตก ซ้ำซ้ำโอ้โหซ้ำหูหัวไม่โดนว่ะ ไอ้ไอ้หัวแตกล่วง เฮ้ย มาดิสามเม็ดเท่านั้นอ่ะ ล่วงหัวแตกอุ้ย มาดิ เอา
えええ。
เอาโอ้โห เอฟ ซี ล็อกซ้อนทำไมวูจบเลย โอ้ยพลาดจัดว่ะอะไรวะ เอฟ ซี ล็อกซ้อน โอ้ยพลาดเลยโอ้โหลบเลยตามเมื่อกี้แต่ขึ้นมาสเตอร์แล้วไปไปกันต่อนะครับผมถึงจะขึ้นมาสเตอร์ไปกันต่อไฮไลท์มันน้อยเกินไปนะครับผมไปเดี๋ยวเราจะพาให้ดูไปดูไฮลงไฮไลท์ระหว่างแต้ม หกพัน กว่านะครับผมไปหลังจากขึ้นมาสเตอร์เรียบร้อยนะครับผมไปไปกันเลยมาดิโอ้ยนี่โดนไหมโอ้ยนะอุ้ยนี่หัวแตกไปดิเฮ้ยโดนหัวแตกไม่มีหัวแตกว่ะไม่ไม่หมดไม่โอ้โหล่วงนี่โอ้ยโอ้ยมือเป็นไรมือไม่ค่อยไปเอ้ยล่วงหนึ่งโหยี่สิบสี่นะหัวแตกไม่หัวแตกไปเอ้ยโอ้โหเต็มเต็มจัดเต็มจัดหัวแตกหนึ่งอุ้ยมันจะลัดคิวผมนะผู้ชมมันจะลัดคิวผมหัวแตกสองโอ้ยมันเอาคิวผมมันลัดคิวผมไม่ได้อ่ะมาดิหัวแตกไอ้หนึ่งมาดิมาดิมาดิขอแบบเม็ดเดียวได้ปะมาดิเม็ดเดียวให้เม็ดเดียวโอ้โหไม่มีเพื่อนมันเจอไปดิแก่นซากุระเนี่ยโอ้โหโอ้โหนี่เบาจัดอย่างกับปืนปืนอัดลมล่วงให้สองเม็ดพอไอ้ไอ้สามเม็ดพอล่วงไหมไอ้แดงแดงไอ้แดงแดงล่วงเฮ้ยมีตัวมามีตัวมามีตัวมาเดี๋ยวเจอแก่นซากุระแก่นซากุระล่วงไปอีกหนึ่งอ้าวเรื่องเฮ้ยมีตัวขวามืออะเอายิงแก่นซากุระล่วงไปอีกหนึ่งมีตัวหน้าโอ้ยเม็ดเดียวให้เม็ดเดียวแล้วก็ได้คิวฟรีเม็ดเดียวโอ้โหโดนลัดอีกแล้วทำไมโดนลัดเยอะจังวะแก่นซากุระไม่ดาวอุ้ยดาวอยู่ดาวอยู่อุ้ยตกใจนะว่าไม่ดาวเฮียโอ้ยล่วงไป
Killing spree!
มีว่ามีเออไม่ดิออกมาออกมาแดงแดงล่วงไปมีตัวนี่แก่นซากุระล่วงอีกหนึ่งหัวแตกเม็ดเดียวโอ้โหไม่โดนหัวโอ้โหลำบากต้องมายิงตัวตัวข้างล่างนั่นไงเจอแก่นซากุระไปไม่โอ้โหล่วงหนึ่งล่วงไปมีตัวสองเม็ดพออ่ะออกมาโอ้โหแดงแดงไม่ถูกฮะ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 เอ้ยแดงแดงไปดิมาดิมาดิครับสิบเก้าคิวสิบเก้า eliminate โอ้โหเอาเรื่องจัดไปกันต่อนะครับผมบวกสี่สิบสองนะครับผมอุ้ยหัวแตกมีตัวล่วงหนึ่งหัวแตก โอ้ยเฮ้ยไปครับไปโอ้ยยิงไม่โดนเฮ้ยล่วง มาดิครับลอยหนึ่ง อย่าดาววะเนี่ย โหยี่สิบสองไปสามสิบ โหยี่สิบมาดิ มาดิ มาดิโอ้ยหลังหลังแตกโอ้แล้วก็คิวฟรีโอ้ย
Double kill.
เฮ้ยไอ้เฮ้ย เฮ้ยไอ้เฮ้ยล่วงไป เอามีตัว โอ้โหคิวฟรีอีกแล้ว แดงแปด มีตัวมาหัวแตกล่วงหนึ่ง มีตัว แดงแปด เอ้ยหัวแตกเอาเรื่อง เอามาดิ คุณนึกว่าจะเข้าหัวซะอีก เอาละครับแตกหนึ่ง แตกสองโอ้ยแตกสองโอ้ยเราลัดคิวเฉย มาดิแตกสามโอ้ย
Double kill. Triple kill.
โอ้ยควายเขียว อุ้ยหมดตี้ห้าคิวมาดิ อีกหนึ่ง มาดิหัวแตก อุ้ยหนึ่งเอาเรื่องหัวแตกเรื่อง กระโดดยิงเฮ้ย หัวแตกดาวหัวแตก แดง
อุ้ย
โอ้ยเยอะเยอะเยอะ
ก็ทำเลยเพื่อนมันไงนะเพื่อนกินขี้หมา
อุ้ยถ้าแพ้กินขี้หมาว่ะใจเย็นเพื่อนใจเย็นเพื่อนแพ้กินขี้หมามาเจอสี่ตัวเพื่อนใจเย็นโอ้ยแดงแดงเอาไม่ดาวเอาเอาเอา เน็ตปิง ขอตายหนึ่ง ลงหนึ่งลงหนึ่ง โอ้ยไม่ดาวไม่ดาวไม่ดาวนี่ลวงสองทำก่อน เยอะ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 ใส่ไม่ได้ไหมถอยถอย มาดิมาดิมาดิโอ้ยมันเยอะเกินอ่ะทำก่อนได้ปะทำก่อนได้ปะโอ้โหเยอะเยอะเยอะโอ้โหเยอะเยอะเยอะเพื่อน
Double kill.
หัวแตกล่วง เฮ้ย มาดิคิวฟรีคิวฟรีแล้วหนึ่ง
Triple kill.
จัดมาดิครับจัดมาดิหัวแตกสองอุ้ยเอาเรื่องมาดิมาดิ มาดิมาดิหัวแตกหนึ่งเอาเรื่อง โอ้ยไม่โดนหัวเอ้ยไม่โดนหัวได้ไงเอ้ยหัวแตกสวย มาดิ มาดิครับล่วง มาดิ มาดิครับมาดิครับมาดิครับโอ้โหกว่าจะดาว นี่นี่ล่วงไป มาดิครับล่วง มาดิ ล่วงอีกหนึ่ง เอ้ยเตอเตอเข้าไปหลบดีนะหลบดีนะล่วงไปดิ มาดิครับมาดิครับล่วงอีกหนึ่ง ว่ากูตายวงแน่เลยอ่ะ
Killing spree.
โอ้โห โอ้โหขึ้น หกพันห้าร้อย เรียบร้อย ก็เป็นอย่างไรกันบ้างนะครับจาก หกพันสามร้อย สู่ หกพันห้าร้อย ก็ไฮไลท์ต่างๆมีให้ดูกันที่เรียบร้อยถ้าชอบคลิปนี้นะก็อย่าลืมกดไลค์กด subscribe กดแชร์กันนะวันนี้ผมขอลาไปก่อนกับ ไอ ดี ของน้องจอดูดูใช่ปะ
ええええ。
เออ จออุยจุยอ่าเรียกเรียกชื่อถูกหรือเปล่าไม่แน่ใจนะครับก็เจ้าของ ไอ ดี อย่าลืมเข้ามาดูคลิปไปด้วยวันนี้ขอลาไปก่อนไว้เจอคลิปใหม่นะครับผมบ๊ายบาย